สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการใช้ดอกสว่านนะครับ อย่างถูกวิธีนะครับผม ซึ่งหลายๆคนนะครับจะยังไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ว่าดอกสว่านนะครับอ่าอย่างเช่นสองตัวนี้นะครับเนี่ย อีกตัวหนึ่งนะครับมันมีนะครับไอตัว อ่าหัวสว่านนะครับ เป็นปลายแหลมนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ไม่มีปลายแหลมนะครับ อ่า เดี๋ยวมา ดูดอกสว่านตัวนี้ก่อนครับ ดอกสว่านตัวนี้นะครับ จะใช้ไว้สำหรับ เจาะไม้นะครับผมท่านผู้ชมเพราะว่าเขามีหัวตัวนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้เจาะไม้นะครับ เข้าได้ง่ายนะครับ นี่นะครับ จะ กินไม้ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะไม่สามารถนำไปเจาะเหล็กได้นะครับ ซึ่งถ้านำไปเจาะเหล็กนะครับ จะเจาะไม่เข้าเลยนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าดอกสว่านนะครับ จะใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ก็มาดูตัวนี้ ตัวนี้นะครับ อ่าจะสามารถเจาะได้ทั้งเหล็กนะครับ แล้วก็ไม้นะครับผม ซึ่งตัวนี้จะสามารถเจาะไม้ได้นะครับ แล้วก็เหล็กได้เลยนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะเจาะปูนได้นะครับผม ถ้าเราต้องการจะนำไปเจาะปูนนะครับ เราต้องใช้เป็นดอกสว่านนะครับ แบบนี้นะครับ ที่เป็นหัวนะครับ แบบนี้สำหรับ หัวกระแทกนะครับ ตัวนี้นะครับ จะทำหน้าที่เจาะกระแทกปูนนะครับ ซึ่งอ ดอกสว่านเหล่านี้นะครับ ไม่มีนะครับ ซึ่งดอกสว่านนะครับที่เขาทำมานะครับ จะใช้งานแตกต่างกันไปนะครับ หลายๆคนนะครับจะ อาอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าเออเอาดอกสว่านเจาะไม้นะครับ ไปเจาะเหล็กได้ไหมเจาะไม่ได้นะครับ เอาดอกสว่านเจาะเหล็กนะครับ สามารถเอาไปเจาะปูนได้ไหมก็ไม่ได้นะครับ ส่วนจะเอาดอกเจาะปูนนะครับ ไปเจาะเหล็กกับไม้ได้ไหมก็ไม่ได้นะครับ ผมต้องใช้ให้ถูกวิธีนะครับ ผม ก็เขาทำมาตายตัวอยู่แล้วนะครับ ว่าดอกนี้สามารถเอาไปเจาะอะไรได้นะครับ ผม พอดีมีน้องๆนะครับ ทักมาเห็นผมเอาดอกสว่านอ่าตัวเนี้ยไปทำการเจาะเหล็กนะครับ แล้วน้องเขามาบอกว่าอ่าผมเอาดอกสว่านเจาะไม้มาเจาะเหล็กได้ยังไงเออผมก็เลยนำมาอธิบายนะครับ ว่าดอกสว่านตัวนี้สามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ ผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ